แต่หนูแค่ฟังเฉยๆนะพี่เอื้อม
จ้ะ
ฟังได้ตามสบายเลย
หนูจะเอาที่เสียบเหรอ
ดีค่ะ หนูกำลังลุ้น
คือเวลาเราฟังนี่เราฟังเขาพูดอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะอาจจะมีแบบ ถามตอบ
แล้ว
บ้าง
คนที่พูดนี่คือใครอ่ะ
เป็นผู้จัดการทีมอื่นอะไรอย่างเงี้ยมาให้ความรู้ <laughs> เขาก็จะมีจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆพี่เอื้อม
อืม อืมตรงมือเนี่ย อันนี้พี่ต้องเอาเล็บออกเยอะนิดนะตรงเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเราหนูอึดอัดไหมคะ
นิดเดียวค่ะพี่เอื้อมแต่มันจะรู้สึก
หนึ่ง สอง สาม หืมเยอะเนาะ ดู โล่งไหม
โล่งพี่เอื้อม